ครับสวัสดีครับ Liquimoly รังสิตครับ วันนี้มี ISUZU หนึ่งจุดเก้า นะครับก็ลูกค้าประจำนะครับ มาทำงานเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่อง Liquimoly นะครับ พร้อมกรองนะครับ อันนี้ก็จะแถม น้ำยา Engine Flush Plus ให้นะครับ เดี๋ยวเราเติมเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์นะทิ้งไว้ สิบ นาทีนะครับ จากนั้นค่อยทำการถ่ายทิ้งนะครับ พร้อมกับน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ครับ ISUZU นะ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เปลี่ยนพร้อมกรองนะครับ อย่าอย่าลืมเปลี่ยน O-ring ด้วยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องรั่วซึมนะครับ ครับ เปลี่ยนแหวนรองน้ำน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับ เราจะทำการไปไขด้วยมือนะจากนั้นไขด้วยประแจทอง ก็ทำการไขท้อนะครับน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ แปดสิบสาม นิวตันนะครับ ISUZU นะฮะ common rail หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็ เหมาะสมกับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ Remap หรือไม่ Remap ก็ใช้ดีนะฮะตัวนี้ ตัวนี้เติม หกจุดหก ลิตรนะฮะ ไม่ต้องเติมเกินครับ เติมเกินนี่มันดันออกซีลท้ายเครื่องนะครับ ก็หวังดีนะครับ หวังดีเตือนไว้นะครับ ใครที่ชอบเติมเผื่อก็ ก็เตรียมเงินไว้เปลี่ยนซีลแล้วกันนะครับ มีให้เห็นแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้รับทำนะ ผมเตือนเฉยๆนะครับ ไม่อยากให้เพื่อนๆเสียตังค์นะ เงินมันหายาก ครับ ตรวจเช็คคุณภาพของแบตเตอรี่นะครับ ก็ยังอยู่ที่ หกร้อย กว่า ซี ซี เอ นะ ก็ถือว่า คุณภาพแบตเตอรี่ก็ยังดีอยู่นะครับ ISUZU หนึ่งจุดเก้า นะครับ คันนี้แสนหกนะครับ แสนหกสองนะครับ ก็ดูแลอย่างดีและผลิตภัณฑ์ของ Liquimoly นะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ Liquimoly รังสิต เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ